คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ งวดประจำวันที่สิบมาฝากเนาะแต่ก่อนอื่นค่ะเพื่อนๆมาดูของวันที่เก้ากันก่อนนะคะ ผลออก ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะเพื่อนๆแล้วก็ห้าสี่นะคะ เลขในตารางมีเลขเจ็ดและเลขศูนย์นะคะ ท่านไหนที่วิ่งศูนย์ก็เข้านะคะเพื่อนๆแล้วเลขที่ต้องเจาะให้เข้าเป็นตัวกลับค่ะ เราเข้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะเพื่อนๆแล้วก็ห้าสี่เราไม่เข้านะคะ เรามาตามกันต่อของวันที่สิบนะคะเพื่อนๆเลขในตารางนะคะ มีเลขศูนย์เลขแปด สาม เจ็ด หก หนึ่ง สี่ เพื่อนๆคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นเจ็ดและเด่นหกนะคะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ส่วนเลขหกนะคะเพื่อนๆมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกแปดนะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสามนะคะ มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามแปด ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สามเจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือแปดหนึ่งนะคะ ท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมเนาะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขเจ็ดรูดเลขหกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องเน้นย้ำไว้ทุกคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ เพื่อนๆคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะ เราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย